สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Human 4.0 รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายนะคะของโลกอนาคตก่อนอื่นเลยนะคะเช่นเคยเราต้องขอขอบคุณแผนงานคนไทย 4.0 ที่ได้ให้การสนับสนุนพอดแคสต์นี้อย่างเป็นทางการนะคะวันนี้เราก็เดินทางกันมาถึงแหมเกือบจะต้องเรียกว่าเกือบจะกึ่งกลางแล้วเพราะว่ารายการเราอย่างที่ได้เกริ่นนะคะก็คือมี30ตอนวันนี้ทุกท่านนะคะ by the way ยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของบทเรียนการสอนออนไลน์นะคะของมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะเป็นกรณีศึกษาจากเหตุการณ์โควิด -19 นะคะทีนี้เราต้องบอกว่าการระบาดของโควิด -19 เนี่ยส่งผลให้โรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยหลายแห่งนะคะงดการเรียนการสอนในชั้นเรียนไปเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทนนะทีนี้ในกรณีของประเทศจีนเนี่ยก่อนหน้าที่จะมีเหตุการณ์โควิด -19 เนี่ยมหาวิทยาลัยในประเทศจีนได้ทำการสร้างหลักสูตรออนไลน์แบบ Massive Open Online Course นะคะหรือว่าเรียกว่า MOOC นะคะอันนี้ต้องแบบเป็น courses ด้วยนะ MOOCs นะคะ MOOC แล้วก็มีตัว S ข้างล่างนะคะห้อยท้ายคือการเปิดสอนรายวิชาผ่านระบบออนไลน์ค่ะที่สามารถรองรับผู้เรียนได้แบบไม่จำกัดจำนวนนะคะโดยมีจำนวนรายวิชาออนไลน์ทั้งสิ้นเนาะ pre covid นะคะ500 วิชานะคะแล้วก็มีผู้เรียนในรายวิชาเหล่านี้เนี่ยเรียนไปแล้วนะคะประมาณ3ล้านคนในจำนวนนี้เนี่ยเป็นรายวิชาที่จัดทำโดยคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะคะอยู่ราว100วิชาก็ถือว่า1ใน5เลยนะคะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับกรณีของประเทศไทยนะเข้าไปที่ Thailand Cyber University มานะคะปัจจุบันมีการสร้างหลักสูตรออนไลน์แล้วกว่า726วิชานะคะผ่านโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยโดยมีวิชาที่หลากหลายมากนะของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่วิชาภาษาฝรั่งเศสซึ่งเข้าใจว่าสอนโดยคนไทยนะคะไปจนถึงวิชานี่พุทธธรรมในพระไตรปิฎกนี่ต้องบอกว่างี้อย่าง podcaster น้องหมีเนี่ย สร้างกับเขาเหมือนกันนะคะ MOOC เนี่ยมีหนึ่งวิชาแต่ว่าพูดตามตรงเวลาใครแซวเราว่าจำหน้าได้นะคะจากการที่เราแบบเป็นไปอยู่ในเนี่ย MOOC เนี่ยปรากฏว่าเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะเผาเทปนั้นทิ้งมากนะคะแต่มันไปอยู่ในระบบออนไลน์คือตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการอัดครั้งแรกแล้วหน้าไม่ชินนะคะแต่งหน้าไปด้วยแต่ว่าหน้าดูแบบนิ่งมากนะคะแล้วก็นิ่งเกินกว่าที่จะเป็นเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปเหมือนเป็น AI นะคะเอาล่ะกลับมาต่อที่รายการของเรานะคะทีนี้จำนวนตัวเลขของผู้ผ่านการเรียนออนไลน์เนี่ยในระดับความรู้ขั้นปริญญาตรีขึ้นไปในประเทศจีนนะคะถือว่ายังมีจำนวนน้อยก็คือที่บอกว่าเมื่อกี้3ล้านคนขึ้นไปนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจากกรณีโควิด -19 นะคะมหาวิทยาลัยจำเป็นจริงๆจะต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ทั้งในด้านการเรียนการสอนนะคะการจัดการสอบแล้วก็การจัดการดูแลด้านความเป็นอยู่ของนักศึกษาผู้อาศัยอยู่ณห้องพักในความดูแลของมหาวิทยาลัยนะคะทีนี้กรณีของมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยถือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะเป่ยต้าเนี่ยเนาะที่มีนักศึกษาจำนวนมากที่กำลังเรียนในระดับปริญญาตรีนะคะแล้วก็สูงไปกว่านั้นนะปริญญาโทปริญญาเอกจากเดิมเนี่ยที่อย่างที่บอกนะคะมีการสอนเพียง100รายวิชาเนาะ pre covid 19 กลายเป็นว่าเขาต้องมารับผิดชอบ 2,613 รายวิชาสำหรับกรณีปริญญาตรีนะคะยังไม่จบจ้าและอีก 1,824 วิชานะสำหรับปริญญาขั้นสูงกว่าปริญญาตรีนะคะโดยมีนักศึกษาที่อยู่ในระบบการเรียนนะคะเฉพาะในมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นราว 44,000 กับ 700 รายนะคะก็คือเกือบจะ 50,000 คนอยู่แล้วนะคะทีนี้ความท้าทายของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมันมีตั้งแต่ประเด็นการเตรียมความพร้อมนะคะด้านอุปกรณ์การสอนการปรับตัวของคณาจารย์นะคะที่ไม่คุ้นชินกับการสอนออนไลน์ในส่วนของนักศึกษาเองเนี่ยเราก็ค้นพบนะมีการค้นพบข้อสำคัญคือว่าความท้าทายของการเรียนไม่ได้เกิดจากการขาดแคลนอุปกรณ์นะหรือมีปัญหาในการใช้และการเข้าถึงเทคโนโลยีนะคะรวมไปถึงการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอันนี้เราต้องพูดอย่างว่าเพราะเคสนี้มันเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งซึ่งเป็นอันดับต้นๆนะคะแหมเราอยากจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเนาะแต่ว่าเผื่อแบบบางปีขึ้นขึ้นลงๆนะแต่ว่าก็นั่นแหละเราคิดว่าเคสนี้มันไม่มีปัญหาเพราะว่าที่พูดถึงก็คือมหาวิทยาลัยอันดับต้นของจีนนะแต่ว่าความท้าทายสำคัญคือนี่ก็น่าสนใจการขาดความมีระเบียบวินัยของนักศึกษาค่ะ อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการเรียนด้วยนะคะแล้วก็สภาวะแวดล้อมที่จะส่งผลต่อการเรียนรู้ในกรณีที่นักศึกษาต้องอาศัยอยู่ในสถานที่พักส่วนบุคคลคือบางกรณีต้องบอกงี้ว่าพอไปอยู่บ้านนะคะบางทีต้องช่วยงานพ่อแม่หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเองก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการให้ความเงียบกับเรานะนี่ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งทีนี้จากผลการสำรวจปัญหาของนักศึกษาเนี่ยนะคะรองศาสตราจารย์เหวยเบานะซึ่งท่านเป็นอาจารย์อยู่ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยปักกิ่งก็เลยให้คำแนะนำนะคะ6ประการสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพดังต่อไปนี้นะคะนี่เป็นเพิ่งตีพิมพ์มาเลยในปี 2020 นะนี่เราไปอ่านใน paper มา1นะคะเตรียมแผนการเรียนการสอนเผื่อกรณีฉุกเฉินคือบอกว่าแต่เดิมเนี่ยเรามักจะมีแค่แผน A ในการสอนเนาะทีนี้แผน A ยังคงมีอยู่นะคะแต่ต้องเตรียมแผน B นะคะแผน C นะคะมีไว้สำหรับกรณีที่ต้องเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนจากแผนที่เราใช้ปกติก็คือแผน A ประการถัดไปข้อ2นะคะเน้นให้แบ่งการสอนออกเป็นคลิปที่มีขนาดสั้นลงหลายๆคลิปเพื่อดึงความสนใจของนักเรียนนะคะเช่นจากเดิมคลาสมีความยาวยาวมาก3ชั่วโมงเนี่ยก็ให้แบ่งเนื้อหาออกเป็นคลิปละไม่เกิน 20-25 นาทีซึ่งมันกำลังพอได้ว่ากันตามตรงนะคะกับความสนใจของนักศึกษาข้อถัดไปนะคะข้อ3ให้ความสำคัญกับเสียงของผู้สอนต้องบอกงี้ค่ะในการสอนตามปกตินี่เราก็เป็นนะนักศึกษาเนี่ยจะสามารถสังเกตผู้สอนได้จากท่าทางการเคลื่อนไหวรวมไปถึงการแสดงออกทางสีหน้านะคะคือน้องหมีเนี่ยเป็นคนที่สอนหนังสือเนี่ยจัดเต็มโหท่าทางหน้านี่คือไปหมดนะเด็กจะฮาจะอะไรก็เริ่มจากหน้าเราและท่าทางของเรา แต่งี้ค่ะว่าเมื่อเราสอนออนไลน์ซึ่งจริงอีกผู้เรียนจะสามารถสังเกตทั้งการเคลื่อนไหวเนี่ยหรือว่าการแสดงออกทางสีหน้าได้น้อยลงเพราะบางทีเนี่ยกล้องมันห่างบ้างใกล้บ้างนะคะแล้วแต่เขาจะตัดให้นะฝ่าย IT ดังนั้นสิ่งสำคัญและก็ควรเน้นในการสอนแบบออนไลน์คือเสียงค่ะดังนั้นคุณภาพของเสียงต้องดีนะคะและอีกประการก็คือว่า จะต้องพูดให้ช้าลงนะคะเพื่อให้นักศึกษาสามารถจับประเด็นแล้วก็ทำความเข้าใจกับบทเรียนได้มากยิ่งขึ้นข้อ4นะคะทำงานร่วมกับมาแล้วนะคะ TA Teacher Assistant นะทำงานร่วมกับผู้ช่วยสอนคือในกรณีนี้เขาบอกว่าผู้ช่วยสอนจะมีบทบาทสำคัญมากเลยในการส่งเสริมความเข้าใจของนักศึกษานะทั้งในแง่ของการให้คำปรึกษาแล้วก็ตอบคำถามข้อสงสัยของนักศึกษาเพิ่มเติมไปจากที่อาจารย์ผู้สอนสอนในบทเรียนออนไลน์ข้อ5นะคะส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้นอกเหนือไปจากการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะฟังแล้วก็แบบเอ๊ะก็ไหนว่าเรียนออนไลน์ต้องบอกงี้ค่ะประเด็นนี้ต้องเข้าใจว่าการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยอาจทำให้นักศึกษารู้สึกว่าเราไม่เข้าชั้นเรียนวงเล็บออนไลน์ก็ได้นี่เพราะเดี๋ยวก็ไปเรียนย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันยังอยู่ในระบบออนไลน์เนาะคือนักศึกษาก็แบบชิลแต่ว่าวิธีการที่จะทำให้นักศึกษาตื่นตัวนะคะมีวิธีการตลบหลัง <laughs> ต้องบอกงี้ด้วยการสั่งงานให้ทำนอกเวลาค่ะไม่ว่าจะเป็นการบ้านหรือสั่งให้อ่านหนังสือมาก่อนเข้าชั้นเรียนวิธีการนี้จะเป็นการกระตุ้นนะคะให้เรียนรู้นอกเหนือไปจากการเรียนการสอนในชั้นเรียนและก็มาที่ข้อสุดท้ายค่ะผสมผสานการเรียนรู้แบบออนไลน์และการเรียนรู้แบบออฟไลน์ด้วยตนเองนะคะอย่างมีประสิทธิภาพก็คือยกตัวอย่างว่าเฮ้ยถ้าเกิดอาจารย์เนี่ยอาจจะมีการสั่งการบ้านนะก่อนที่จะมีการเรียนนะเช่นให้มีการอ่านหนังสือที่เราจะสอนคาบนี้แต่ให้เธออ่านมาก่อนนะทำการสรุปส่งอาจารย์และอาจารย์เองนี่ก็ไม่ใช่ว่าให้เด็กสรุปมาเฉยๆเนาะเราจะต้องทำการประเมินผลงานของนักศึกษานะส่งคืนด้วยนะเป็นการเหมือนกับ reflection ควบคู่ไปกับการเรียนในชั้นออนไลน์นะคะการควบรวมกิจกรรมทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักศึกษามากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ต้องบอกว่าการวิจัยของคุณเบาเนี่ยนะคะรองศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะตีพิมพ์ออกมาไม่นานแต่ว่าปัจจุบันนะคะขอแบบว่าลองแอบไปดูใน Google Scholar มา ปรากฏว่ามีคนไปอ้างอิงเธอเยอะมากเลยนะอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยมีนักวิชาการจากฟิลิปปินส์ไปอ้างแล้วบอกว่าเฮ้ยเอางานเธอมาแล้วบอกว่าทำยังไงที่ฟิลิปปินส์เองเนี่ยเราจะเอาเรื่องนี้มาสอนในแบบฉบับของเฉพาะเคสของฟิลิปปินส์นะคะคือในส่วนของประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าณช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดนะโควิด -19 ก็คือต้องบอกว่าเป็นอะไรก็ตามแต่เนาะกลายเป็นช่วงที่เรากำลังจะปิดภาคเรียนพอดีนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยหลายแห่งปิดภาคเรียนไปแล้วนะคะก็เลยเหมือนกับเรายังไม่ได้มีการแก้ไขปัญหานี้อย่างคือในกรณีของเราที่พูดได้แล้วกันนะคือมันกำลังแบบเหลืออีกไม่กี่คลาสก็จะจบแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะเลยยังไม่ได้แก้ไขปัญหาแบบคือสอนทั้งเทอมแบบนั้นนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีการแก้ปัญหาโดยการใช้ Zoom นะคะสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ซึ่งเป็นโปรแกรมที่รองรับนักศึกษาได้เป็นจำนวนมากนะคะโดยปกติใน Account ทั่วไปก็ถ้าจ่ายเงินเนาะจะรองรับได้ราว300คนต่อชั้นเรียนในเวลาเดียวกันนะคะแล้วมันจะมี Account แบบสุดๆไปเลยอีกอันก็คือรองรับได้ 1,000 คนที่มหาวิทยาลัยซื้อมานะคะแต่ต้องบอกงี้ค่ะว่าพอปีการศึกษาถัดไปเนี่ย 2563 เนี่ยก็ถือเป็นอะไรที่ท้าทายนะคะต่อการเรียนการสอนของประเทศไทยเป็นอย่างมาก คือมีการเลื่อนการเปิดภาคเรียนนะคะทั้งในระดับก่อนและก็ระดับอุดมศึกษาเพื่อให้นักศึกษาและนักเรียนได้เตรียมความพร้อมนี่รวมทั้งอาจารย์ด้วยนะคะต้องบอกว่าความท้าทายของไทยก็ไม่เหมือนกับกรณีของมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะเพราะทุกที่มันจะมีเหตุการณ์เฉพาะอะดังนั้นโจทย์ในการแก้ปัญหาของไทยก็มีความแตกต่างนะคะทีนี้เราต้องบอกว่าขั้นพื้นฐานสุดๆจริงๆที่เราเห็นก็คือว่าจะทำอย่างไรนะคะให้ไม่มีใครถูกทอดทิ้งให้อยู่ข้างหลังในระบบการเรียนการสอนออนไลน์แบบนี้อันนี้อาจจะฝากไว้นะเกิดใครมีคอมเมนต์ใดๆบอกมาได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ท่านอยู่ฟังกันจนจบรายการ Human 4.0 นะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวแห่งโลกอนาคตนะคะใน episode ถัดไปเช่นเคยนะคะเราทำกัน30ตอนยังไงอยู่ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ